เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้พูดมาตั้งนานครับ วันนี้ผมจะมารีวิว patch ROV ใหม่ก็มารีวิว skin Qi ครับซีซั่นยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ patch ใหม่ซีซั่นยี่สิบเอ็ด นี้ผมก็จะมาเล่นฉีโดยการที่ผมจะออกไอเทมเออโจมตีลด cooldown นั่นเอง ซึ่งไอเทมโจมตีลด cooldown จะเป็นยังไงกันบ้างก็ไปรับชมกันเลย อ่าก่อนที่จะมาดูครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย นะ ก็วันนี้จะมาเล่นฉีนะ
Sometimes
ไม่รู้ว่าผมจะเล่นโหดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผม เล่นฉีแล้วก็ไม่ได้มาเล่นฉีมาตั้งนานนะ โอเค แล้วชมกันเลย ซึ่ง ผมน่าจะ <laughs> เจอกับฟอร์เรนอีกแล้ว ผมเกลียดฟอร์เรนมากเลย อ่ะ
I must carry on
อืม
my ancestors' legacy.
ผมจะยังไม่ต่อสู้กับ ดีกว่า ให้เคลียร์คลิปดีกว่า เฮ้ย อืม สู้ได้อยู่ ไอ้เหี้ยโหดเกิน ผมนึกว่าฉี่มันจะไม่สามารถที่จะสู้ได้นะ เออ ก็ว่าทำเป็นแปลกๆอยู่ เอก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เล่นฉี่เนี่ย ผมน่าจะออกของตัดเลือดก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีตัวดูดเลือดก็คือน่าจะเป็นฟอร์เรนกับบัตเตอร์ไฟนะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ อยู่ๆมาเล่นโหดเฉยอะ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าฟอร์เรนมันแพ้ไอฉีได้ไงวะ เออก็งงเหมือนกันวะ ก็น่าจะเป็น skill ที่สองที่ที่ปล่อยขึ้นเต่ามั้ง มาดิ มาดิ เพื่อนมาเยอะนะ เพื่อนมาเยอะนะ รู้สึกว่าดาซี่เหมือนจะมาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห ได้เวลาติเรียบร้อยครับ รอติมาก่อนครับ ปุ๊บ อืม ก็มาดิครับ ก็มาดี ก็มาดี คิวไปตั้งสามครับจังหวะนี้ บอกแล้วพี่โหดเกินไอ้น้อง อย่ามาดูคูฉีนะครับ ออกของโจมตีโลกขุดดาวค่อนข้างโหดมากเลย ดับเบิลเคียวเข้ามาครับ โอ้โห ไม่เคยเล่นฉีมาก่อนเลยนะ เออ เล่นโหดมากๆเลย เนี่ยจะมือ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็เปิด skill ที่สองกันเลยนะครับ
Sometimes a fight,
โอเค
an argument.
โอ้โห มาตั้งสองคนว่ะ หมาหมูเลย แตกแล้ว อุ้ย อื้อหือ ยังรอดมาได้ครับ เกือบแตกครับจังหวะนี้ ซึ่งผมไม่น่าเปิดดูไอเทมเลย ฝั่งเขามีเมียแค่ตัวเดียวครับเราก็ไม่เป็นไรนะเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ แต่ที่เราจะออกของไออะไรดี เออ spear โลกินูสแล้วก็โอมิอาร์มแล้วก็ออกของมูรามาสะแล้วก็เคียวป้องกันตายนี่คือไอเทมโจมตีลูกดาวแล้วอีกอย่างที่ผมออกไอเทมออกไอเทมชิ้นที่หนึ่งก็คือ
I don't
ตัดเลือดนะ <laughs> โจมตีตัดเลือดมาได้เวลาปัดป่วนละ
my family.
โอ๊ยหืม ไอพวกนี้มันหมาหมูอ่ะเฮ้ย ทูเลน สวย สวยไอ้เหี้ยทูเลนแก้แค้นได้ว่ะ ที่เวลาวางมันจะโดนวาร์ปที่อื่นนะ โอ้โหเกือบแตก ดูเลือดแป๊บนึงครับไอ้เหี้ยชิบหายละ เอาบัตเตอร์ไฟมา มาจะช่วยจะช่วยมาดิมาดิ ลงกลุ่มหน่อยลงกลุ่มหน่อย ไอ้เหี้ยลงกลุ่มหน่อย ไอ้เหี้ยขอบัฟพ่อมึงไอ้เหี้ยขอกำลังสนับสนุนหน่อย ขอกำลังหนุนหน่อย ไอ้พวกนี้มันหมาหมูว่ะ โคตรทีนะดูเลือดเป็น เวลาต่อสู้ละไอ้เหี้ยมันมาสามคนว่ะ ไอ้พวกนี้มันหมาหมูว่ะ
Sometimes a fight beats an argument.
สวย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  โอ้ยเหี้ยโดน สวยครับสวยครับ เฮ้ยมังกรเอามังกร เอา Dark Slayer Dark Slayer เอา Dark บอกเอา Dark บอก ดูเลือดไปมึง เอ้ยสงสารกูหน่อยดิ ต่อไปออก spear นะครับเพราะว่าผมจะได้เจาะเกาะเอบอดัมแน่นอน ผมจะออก double เจาะเกาะเลยก็คือมุรามาสะกับ spear ครับเพราะว่าไอตัวนั้นมันออกของถึกมากแล้วก็ไอตัวฟอร์เรนก็ถึกมากเหมือนกันนะครับโอเคได้มังกรลีที่เรียบร้อยครับได้ Dark Slayer สิ ชิบหายสลิม โคตรทีสลิม เราไม่น่าทิ้งเธอเลยมัวแต่ไป มัวแต่ไปตีมังตี Dark <laughs> ไม่กลัวหรอกครับถ้ามามาลุมอ่ะไม่กลัวหรอกเพราะว่าผมมี skill ดูดเลือดแล้ว เสียคลิปก่อนนะครับจังหวะนี้ ไอ้พวกนี้มันน่าจะไปป่วนป่าหรือเปล่าวะว่าแล้ว มา ไอ้เฮียไม่ได้ผลอ้าวมาดิมาดิ เชียลงกลุ่มลงกลุ่มลงกลุ่ม ไอ้พวกนี้มันป่วนป่าวะ มาดิ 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 มาดิสู้ได้นะสู้ได้นะ มาดิเมื่อกี้ทำอะไรกับกัวอีดอก อือ double kill ก็มาครับไอ้น้อง เดี๋ยวขี้เคลียร์คลิปแป๊บนึงนะ ดูดเลือดแป๊บนึงโอ้มานาไม่มีละสวยไหมครับพอ เฮ้ย ในสุดก็แก้แค้นมาได้นะครับ อ้าวป้อมแตกเหรอ ให้เดี๋ยวดูดเลือดแป๊บนึงนะไม่มีมานาว่ะเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเติมมานาแป๊บนึง โอเค
Must carry on. My ancestors.
เฮ้ยมีมานานแล้ว เดี๋ยวผมได้เวลาไปบวกกับเออผมรู้สึกว่าผมได้หกคิวนะโอ้ผมเล่นฉี่โหดไปเกินไปนะเนี่ยขนาดโลกกลางๆนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปปั่นป่วนเขากันเลยนะครับ โอเคบัตเตอร์ไฟกำลังไปฟาร์มอยู่นะครับเจอฟลอเรนติโน่หรือเปล่าวะ ได้เวลาไปป่วนเขานะครับผมก็มาดี เฮ้ยข้างล่างฟลอเรนติโน่เดี๋ยวผมไปบวกข้างล่างก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวฟลอเรนติโน่มันจะตีป้อมผมนะครับ โอเค มา ที่จะสู้ฉีแล้วครับท่านเลย ไอ้น้อง
Sometimes a fight
ตีแม่งละ
an argument.
อ้าวก็มาดิ มาดิ จะตีมังกรรอนอยู่นะ อืมอืมอืมมาดิมาดิมาดิ อืมก็มาดี ถ้าสดีมันมันมันไม่มากวนติ่งอะ <laughs> เอออกต่อไปเอาเอาเอาไม่อาร์มก่อนนะครับเพราะว่าผมจะได้โจมตีสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ จะได้โจมตีเยอะดูดเลือดแป๊บนึงนะครับดูดเลือด รู้สึกว่าทีมเขาค่อนข้างยากจนมากนะเฉพาะฟลอเรนติโน่เนี่ยค่อนข้างสงสารมากเลยนะเออโคตรเฮียมากเลยอีสัส เฮ้ยรู้สึกว่าทีมนั้นมันจะมากเกินไปแล้วล่ะได้เวลาไปป่วนเขาเลยครับผม โอเคนะครับมันมาตั้งสามคนว่ะ จะสู้ไหวนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ก็ผลักไปสิครับรออะไรดูเลือดสิโอ้ก็กลับมาดิครับไอ้เหี้ยอืมอืม ที่โหดไปน้องว่าดิเหี้ยฉีโหดนะครับไอ้น้อง มันดูไหนวะไอ้เหี้ยสุ <laughs> ไอ้เหี้ย เชียโบเคียวก็มาว่ะ โหดเกินไปแล้วฉีโอ้ยเหี้ย ขอบัฟขอบัฟหน่อยนะ ขอบัฟหน่อยขอบัฟหน่อย ขอกูขอบัฟหน่อยไอ้เหี้ย อืมไอ้เหี้ยไม่ให้ครูขอบัฟไงวะไอ้สัตว์ อืม โหดเกินไปแล้วฉีให้ผมเอาของเฮมบ้างๆหน่อยนะครับ <laughs> สวยทีม ฟาร์มนกแป๊บนึงดูดเลือดด้วย โอเคฟาร์มนกแป๊บนึงโคตรทีนะเพื่อนเดี๋ยวข้ากำลังไปช่วยแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปช่วยกันเลยนะครับ โอเค โอเคโอเค เอ้าไอ้เหี้ยกระต่ายตายละ ช่างแม่งเถอะไอ้เหี้ย
Argument.
ตีตีตีป้อมตีป้อม เปิดชาร์จแล้วก็ตีเร็วๆครับจะได้ตีป้อมไวๆเนาะอืม ตีป้อมแตกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมไปกวนติ่งฟาร์มหรือเปล่าวะ ไปฟาร์มคลิปคลิปธรรมดาดีกว่าเพราะว่าถ้าผมฟาร์ม buff ฟ้าผมจะ อันนั้นนะครับเอามาดิมาดิที่จะสู้กับพี่ได้เหรอไอ้น้อง อืม มาดิ อืม Legendary นะครับสิบคิวครับจังหวะนี้โหดเกินครับไม่อยากจะโม้ อ้าสวัสดีครับหืมดักฆ่าดักฆ่า สวยโอมีอาร์มเรียบร้อยต่อไปก็มุรามาสะครับเพราะว่า ผมทำคอนเทนต์โจมตีลูกดาวนะครับ ไม่ต้องห่วง โอ้ยพวกนี้มันขี้ขาดว่ะไปโจมตีมังกร ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ไปฟาร์มเขาของเขาก่อนเถอะ <laughs> เอาเฮียมีบัตเตอร์ไฟมาฟาร์มของแล้วครับไม่กล้าเปิด ulti เลย มันอันนั้นไปแล้ว มันหนีไปแล้ว เฮ้ยพวกมึงก็ใจเย็นเกิน
But right now, I need
ออกของให้ให้ครบหน่อยครับเดี๋ยวผมไปตีป้อมเลนล่างก่อนมันไม่มีใครสังเกตว่าผมกำลังตีป้อมเลนล่างอยู่นะครับ โอเคได้เวลาตีป้อมเลนล่างแล้วครับผม ตีป้อมเลยสิรออะไรอืมอืมไม่มีใครสังเกตเลยเหรอว่าฉันตีป้อมเลนล่างอยู่นะ พวกเขากำลังไปบวกข้างๆอย่างมันเมามันเลย นะ ได้เวลาป่วนเขาซะแล้ว ผมเลยคิดว่าผมน่าจะดีซิมงเทงแน่นอนอืมไอ้เหี้ยเอ้ย มาครับมาครับมาครับอืมรออะไรอืม โอ้ยโอ้ย โหไม่ไหวแน่นอน ผมรู้สึกว่าไม่ไม่ไหวโทรศัพท์เราจะระเบิดเรื่องของมึงเลยเฮีย เราระเบิดก็ไปซื้อใหม่ดูดเลือดไปมึงนะโอเคได้เวลาไปบวกละ แล้วเพมมันออกของเฮียอะไรเนี่ยมันออกของเซตอะไรของมันวะ เฮีย ไปละ ถ้าผมสู้ต่อไปตายแน่นอน เกิน <laughs> สงสารทีมเขาอ่ะแม่งแจกค่อนข้างเยอะเลย โอ้โหสี่ตัวยกเว้นเอลสุ เอลสุแค่ตัวเดียว ไอ้เหี้ยเปิดอันตีทำไมวะไม่น่าเปิดอันตีเลยช่างแม่งเถอะ เดี๋ยว skill ก็เข้า skill ก็เข้ามา อืม ผมก็ตีป้อมอย่างไวเนาะ
But right now,
พวกเจ้าก็จบป้อมอย่างไวเลย ฉันไม่ได้บวกเลยนะ โอ้โห มา ให้จบป้อมดิไอ้พวกนี้มันลีลาว่ะ เร็วเร็วเร็ว พ่อมึงอีกสัตว์ แหม ผมเล่นเฉียวออกของโจมตีคนดาวมันมันก็ไม่ออกของยังไม่ครบเลย <laughs> พวกนี้มันจบไวเกิน นะ มาดูกันว่า เอ็ม พี จะเป็นของใครนะ ถ้าไม่ใช่ของผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ <laughs> ไอ้เหี้ย อุตส่าห์คิวเยอะช่วยค่อนข้างเยอะ มา มาดูกัน มารีวิว skin นี้มันต้อง โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ ผมคิวค่อนข้างเยอะแหละ จริงๆไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงมันคิวเยอะ เมจมันค่อนข้างเยอะ ไม่เป็นไร ถือว่า ถือว่า มันเป็นบทเรียนที่เราแบบว่า ก็ไม่เป็นไรนะถึงแม้วันเราจะได้ที่สองก็ตาม แต่เราก็แบบว่าอย่างไงดี คือยังไงดี ไม่อยากพูดถึงหรอกไอ้เหี้ยได้ได้เหรียญก็ก็ก็ดีเหมือนกันนะเออไม่เป็นไร มามาดูไอ้เหตุการณ์โจมตีลด cooldown จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อนนะครับ เพราะว่าผมออกเซตประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อืมออกของ <coughs> มุรามาสะแล้วก็เคียวนะครับ ออกของประมาณนี้แหละ ตัดเลือด อันนี้รองเท้ากันซีซีเอาไว้กันซีซีพวกเวทกับพวกที่มัน stun ค่อนข้างเยอะ และ spear ลองกินนูต spear ลองกินนูตก็ไว้เจาะเกาะพวกแข็งนั่นแหละ พวกแข็งพวก fighter แล้วก็โอมิอาร์มจะได้โจมตีทางกายภาพ แล้วก็มุรามาสะ คือจริงๆไม่ต้องออกของมุรามาสะก็ได้นะ มันไม่จำเป็นนะ คือออกของทอยก็ได้ ออกของชิวรอตก็ได้ครับ แล้วแต่สถานการณ์ เดี๋ยวผมออกของ เออ double เจาะเกาะเลย double เจาะเกาะคือส spear ลองกินูตกับมุรามาสะ ต่อไปก็คือเคียว เคียวป้องกันตายครับ เออ ประมาณนั้น ส่วนพลังแฝงนะครับ พลังแฝงเดี๋ยวดูก่อนนะ พลังแฝงของฉีนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง หลายคนอาจจะไม่รู้ออกของประมาณนี้แหละ นี่ ออกของเป็นสีแดงก่อนเลย เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ใช้ไอตัวพลังแฝงคือหัวควาย <laughs> หัวควาย <laughs> ไม่รู้ว่าจะอ่านชื่ออะไร คือเวลาเราใช้ ulti มันจะเพิ่มเออ ว่า cooldown ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ เพิ่มสร้างความเสียหาย เออ แล้วก็สุดท้ายก็คือเจาะเกาะ เจาะเกาะพวก พวกแข้งพวกนี้แหละ เออ ประมาณนั้น เออ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยเครื่องที่ต่อไปผมน่าจะทำเป็นฮีโร่ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า ยู เอ นะครับ เออ ก็รอติดตามผมด้วย ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ